สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะ วันนี้แม่ตะวันจะพามา พามาดูวิธีการ กำจัดหนอนในชะอมนะคะให้เพื่อนๆดูเนี่ย ชะอมอ่ะหนอนเขียวมันจะชอบ เพื่อนเห็นไหมมันจะกิน กินยอด ศัตรูพืช ที่กวนชะอมเยอะที่สุดก็คือหนอนเขียวนะคะเยอะที่สุดเลย ฝนหนอนก็เยอะ หน้าแล้งหนอนก็เยอะ เดี๋ยวแม่ตะวันจะ พามาดูสูตรค่ะ เนี่ยเพื่อนๆ ถ้ายอดใหญ่ๆอย่างนี้นะถ้ามันลงคืนเดียวหมดเลยนะคะหนอนเขียวเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันกิน พืชเราหมดเนี่ย นี่ค่ะสูตรของแม่ตะวัน ไม่มีสารพิษนะคะสูตรนี้ แล้วเราฉีดแล้วก็ เออ เราจะบำรุงไปในตัวเลยให้ยอดมันออก นี่เป็นข่าค่ะเอาข่ากับเขาเรียกยาเส้นนะ เอามาต้มรวมกันเลยค่ะแม่ตะวันจะต้มรวมกันเลย น้ำเดือดประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็จะใส่ขวดไว้เวลาเราใช้เราจะเอา เวลาเราต้มเสร็จนะคะเราก็กรองใส่ขวดไว้ เวลาที่เราเอาไว้ใช้งานเนาะเราต้มครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้ได้ อ่า สามสี่ครั้งนะคะแต่ขวดนี้แม่ตะวันจะใช้สองครั้งนะเพราะว่าหนอนมันเยอะมาก ปริมาณที่เราจะใส่เราก็ดูนะคะว่าหนอนเราลงเยอะไหมมันไม่เป็นไรมันไม่มันไม่เป็นพิษเป็นอันตรายต่อคนฉีดแล้วก็คนกินนะคะข่าแก่นะเอาข่าแก่ เนี่ยค่ะ ต้ม แล้วก็มีกะปิ ผงชูรส แล้วก็มียาชูกำลังเขาเรียก อ่า เอ็มเนาะยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาผสมสูตรกันเลย กะปินี่เราใช้น้ำอุ่นหน่อยเพราะว่ามันจะได้ มันเหนียวเนาะกะปิ กะปิเราจะใช้แค่ครึ่งช้อนชานะคะ นะคะผสมน้ำ อ่าผงชูรสเราก็ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะ กะปิก็ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะแม่ตะวันขอโทษทีพูดผิด อันนี้ยาชูกำลังเนาะ ใส่ ใส่ไปสองช้อนเลยค่ะ สองช้อนโต๊ะประมาณเลย มือเดียวนะคะขอโทษที เนี่ย แค่เราได้กลิ่นเนาะเราก็เวียนหัวละ ไอ้กะปิกับ เอ็มเนี่ยค่ะ กลิ่นมันเราก็แทบจะไม่ไหวแล้วก็อักกระอ่วนแล้วเนาะ ผสมให้เข้ากันเลย น้ำนี่นะคะเราเขย่าหน่อย เขย่าให้เข้ากันเราต้มแล้วเรา มันก็รวมกันอยู่ข่าก็ ยาฉุนนะคะเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปผสมน้ำสิบลิตรนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่ถังแล้วเอา นี้ใส่ตา ถังเนี่ยมันมีที่กรองอยู่แล้วแต่เราเอาผ้า ผ้าบางๆมากรองอีกชั้นหนึ่งเพราะว่ามันจะได้ไม่ไปอุดหัวฉีดของเรานะคะเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็เทนี้ไป ตรงนี้มันลิตรครึ่งเราเทไปเลยค่ะครึ่งลิตร ค่อยๆเทไป เราต้องมีผ้ากรองอีกเดี๋ยวไอ้เศษมันไปตันหัว หัวตันมัน ตัวนี้ลิตรครึ่ง นี่ครึ่งลิตรได้แล้วดูหนอนเรานะคะว่ามันเยอะมากหรือน้อยแล้วก็ เติมตามที่เราดูนะคะ ส่วนผสมมีอะไรมีข่ามียาฉุนนะคะที่แม่ตะวันต้มใส่ขวดไว้นะแล้วก็มีกะปิมีผงชูรส มี เอ็มนะคะยาชูกำลังเนาะ เอ็มนี่สองช้อน กะปิครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสก็ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็มาผสมรวมกันใส่น้ำสิบลิตรนะ นี่น้ำ ใส่ไปเลยค่ะ ค่อยใส่ เอ็มกับกะปิแล้วก็ผงชูรสเนี่ยจะไปทำให้ยอดชะอมเราแตกดีด้วย แล้วมันก็จะเป็นยาฆ่าแมลงในตัวด้วย กลิ่นมันนี่เหม็นมากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็ฉีดนะคะเราฉีดช่วงเย็นนะ เราเดินกลางร่องเลยแล้วเราก็ฉีดไปสองแถว นะคะเดินเดินไปเลยเนี่ยอุ้ยหนอนร่วงเลยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยโอ้ฉีดไป พอตอนเย็นเนี่ยหนอนมันเกาะอยู่ หนูมันดิ้นดิ้นเลยค่ะนี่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  ถ่ายให้ดูเลยมันดิ้น มันได้กลิ่นแล้วมันดิ้นเลยค่ะ ฉีดตอนเย็นนะคะเนี่ยหนอนกำลังลงลงตอนเย็นเดินกลางร่องไปเนี่ย ฉีดตอนเย็น อันนี้มันไม่มีสารพิษเนาะแม่ตะวันก็เดินเดิน นำหน้าได้เนี่ย เดิน วิให้เพื่อนๆดูหนอนเนี่ยเห็นไหม หนอนมันเกาะอยู่เป็นยางเลยเนี่ยหนอน เนี่ยค่ะฉีดมันไป โอ้ มันเจอยาเข้าไปมันเหม็นมันนะนะคนยังเหม็นเลยอะ่ะ อ่า ถ้ามัน ยังไม่แรงพอก็ ถ้ามันตาย ตายไม่หมดหรือว่าเราอยากให้มันตายเยอะมันไม่แรงพอยาใช้เหล้าขาวนะคะ ผสมไปสักเป๊กหนึ่งนะ รวมก็สูตรที่แม่ตะวันทำไปอันนี้มันไม่มียาแม่ตะวันเดินเดินออกหน้าได้เนี่ยค่ะ แต่ถ้า มันใช้สารเคมีนะคะเราต้องเก็บชะอมให้หมดนะ เก็บชะอมให้หมดเลย ถ้าใช้สารเคมีต้องเก็บชะอมให้หมดนะคะแล้วเราก็ใช้ได้นะผสมฮอร์โมนไปนะ แต่เราต้องเดินอย่างนี้ไม่ได้นะคะเราต้องเดินถอยหลังอย่างนี้นะ อย่างนี้นะคะ นี่ ต้องเดินถอยหลังเอานะ เนี่ยค่ะ เดินถอยหลังฉีดไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะสวนชะอม นี่ไม่มียาเนาะแม่ตะวันก็เลยเดิน เดินนำหน้าได้โอ้ยดูหนอนให้เพื่อนๆดูหนอน มันดิ้นแงกแงกแงก มันโดนเอกปิ แล้วขายาฉุนไป มันดิ้นใหญ่เลย ลองทำดูนะคะ มันตายร้อยเปอร์เซ็นต์มันตายไม่หมดมันก็ มันก็ไม่มากวนเราเท่าไหร่อะเนาะ แต่ถ้ามันหนักๆเราใช้เคมีเราก็ต้องเก็บชะอมให้หมดเลยนะคะ เก็บให้หมดเลยแล้วเราใช้เคมี แล้วเราก็หยุดในการเก็บผลผลิต ต้องเก็บชะอมให้หมดเลยนะแล้วเราก็หยุด เก็บ สักสามสี่วันนะ คลิปนี้แม่ตะวันก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม นี่ค่ะต้องใส่หน้ากากนะ เพราะความ มันเหม็นนะ เหม็นกระทิงแดงแล้วก็ปีคนฉีดก็จะเป็นลมเลย นะคะเดี๋ยวแม่ตะวันฉีด นี่ก่อนนะรอลุงไม่ได้ลุงกลับมาเย็นค่ะคลิปนี้ขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ